ไปแล้วเพื่อนๆลื่นนิดนึง เอากลวยไว้ปุ๊บ โอ้โหเป็นไงโอ้โห ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับ Volvo EX30 Cross Country ต้องบอกว่าเป็น SUV พลังงานไฟฟ้าสายลุยน้องเล็กสุดของ Volvo เจ้าของค่าตัว 1,890,000 บาท มีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ สำหรับ Volvo EX30 Cross Country ต้องบอกว่าเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ ด้านหน้าตัวรถเนี่ยจะถูกตกแต่งด้วยชุดกันชนหน้าชุดกระจังหน้าที่เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้าน แต่ว่าในรายละเอียดของตัวกระจังหน้านะครับ มันจะมีในเรื่องของกราฟิกลวดลายของเทือกเขาที่ประเทศสวีเดนเนี่ยสอดแทรกเอาไว้นะสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ที่ชายล่างกันชน แผ่นกันกระแทกตัวนี้เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย ถ้าคุณเห็น Volvo EX30 ด้านหน้าที่เป็นสีดำเนี่ยรู้ไว้เลยว่านั่นคือรุ่น Cross Country นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวล้อเนี่ยจะมาขนาด 19 นิ้ว ซึ่งลวดลายของตัวล้อเนี่ยก็จะแตกต่างจากรุ่น Twin Motor Performance นะครับ ตัว Cross Country เนี่ยตัวล้อจะเป็นสีเทาด้านนะ เป็นสีเทากราไฟต์แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านอีกทีหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของไซส์ยาง อันนี้จะแตกต่างกันนะครับ ตัว Cross Country เนี่ยไซส์ยางติดรถที่ให้มาเนี่ย235/50 R19 เป็นแม็กขนาด 19 นิ้ว ซึ่งไซส์ยางเนี่ยจะแตกต่างจากตัว Twin Motor Performance นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลถึงในเรื่องของระยะทางการขับขี่ range เนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ตัว Cross Country เนี่ยจะขับได้ 490 กิโลเมตรต่อการชาร์จ แต่ว่าตัว Twin Motor Performance เนี่ยจะขับได้ 520 กิโลเมตรต่อการชาร์จ เป็นส่วนหนึ่งของ sizing ยาง แล้วก็อีกหนึ่งจุดต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของรุ่น Cross Country ก็คือตัวช่วงล่างนะครับถูกดีดให้ยกสูงขึ้นนะก็ตามสไตล์ชื่อรุ่น Cross Country มันก็ต้องเอาไปลุยใช่ไหมช่วงล่างนะครับใต้ท้องรถเนี่ย ground clearance เนี่ยสูงขึ้นกว่ารุ่น Twin Motor Performance เนี่ย19 มิลลิเมตรนะครับเป็นการยกจากตัวแชสซี 12 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวล้อยางเนี่ยอีก 7 มิลลิเมตรนะทำให้ตัวรถนะครับใต้ท้องเนี่ยเอาไปลุยได้สมบุกสมบันมากยิ่งขึ้น เท่านั้นยังไม่พอในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ มีการเปลี่ยนในส่วนของ coil spring ใหม่นะครับ แล้วก็ตัวเหล็กกันโคลงใหม่ มีการ set up ปรับจูนใหม่เพื่อให้เหมาะกับช่วงล่างที่สูงขึ้น แล้วก็รองรับกับการขับขี่ในเส้นทางที่สมบุกสมบันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วด้วยความที่เป็นตัวแต่งแบบ cross country ตัวคิ้วล้อซุ้มล้ออะไรต่างๆก็จะเป็นคิ้วล้อสีดำด้าน เวลาเอาไปลุยก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะขูดนะ กิ่งไม้เป็นรอยนะครับ ตรงนี้มันยื่นออกมา นอกสุดของตัวรถอยู่แล้ว ด้านข้างของตัวรถนะก็เหมือนกับตัวรุ่น Twin Motor Performance อยู่แล้วนะ กระจกเป็นแบบไร้กรอบ มี blind spot หลังคากระจกเต็มพื้นที่นะครับ หลังคาก็ตัดเป็นสี two-tone นะครับ แล้วก็ที่เสา C ตรงนี้นะ จะมีในเรื่องของโลโก้ Cross Country บ่งบอกว่าเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษ เป็นรุ่น Cross Country นั่นเองนะครับ แล้วก็มาที่ด้านท้ายเลอะหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่า Cross Country มันก็ต้องไปลุยใช่ไหมนี่ด้านท้ายนะครับ แถบหลังทั้งชิ้นเลยนะ สีดำด้าน นะครับ ใส่มาเลยเป็นตัวแต่ง Cross Country แล้วก็ชายล่างทั้งหมดเป็นสีดำด้านนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวโลโก้ Cross Country เนี่ยแปะไว้ที่ชายล่างด้วยนะครับ ก็บ่งบอกความเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนั่นเองสำหรับภายในในรุ่นของ Cross Country เนี่ยจริงๆ ต้องบอกว่าอุปกรณ์ฟีเจอร์มาตรฐานต่างๆเนี่ยก็ยกมาจากตัว Twin Motor Performance เลยจริงๆ ใน Volvo EX30 เนี่ยก็เป็นรถที่มีฟีเจอร์ออปชัน จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าภายในของรุ่น Cross Country เนี่ยจะมีให้เลือก 2 สีนะเพื่อนๆ อย่างคันนี้จะเป็นสี Indigo แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีใหม่ก็คือสีพายนะก็จะเป็นอมเขียวๆ เทาๆ หน่อยนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์ออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของระบบอุ่นเบาะที่ตัวเบาะนั่งคู่หน้า แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะก็เป็น Heat Seat เป็น Heat Grip นะครับ อันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่น Twin Motor Performance นะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดนะครับ มีเพิ่มมาให้อีก 2 โหมด จะเป็น Relax Mode แล้วก็เป็น Refresh Mode นะครับ Relax Mode ก็คือเป็นโหมดที่เอาไว้พักผ่อนเวลาคุณไปจอดนอนจอดรออะไรเงี้ยคุณกด Relax Mode เนี่ยก็จะเข้าสู่การปรับเบาะเอนนอน ปิดกระจก เปิดแอร์ปรับอุณหภูมิให้ แล้วก็สามารถที่จะตั้งนาฬิกาปลุกได้ อันเนี้ยดีมากๆนะครับ เวลาไปจอดรอรับลูกที่โรงเรียนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ Relax Mode อันนี้พักผ่อนรอไปก่อนได้ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกที่ตัวรถได้นะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมด Refresh Mode อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ขึ้นรถมาแล้วปุ๊บกด Refresh Mode เนี่ยก็จะปรับทุกอย่างให้เย็นสบายนะครับแอร์เนี่ยจะเร่งไปสุดเลยนะก็เป็นการผ่อนคลายเป็นการ Refresh ก่อนที่จะออกเดินทางนั่นเองนะก็เป็น 2 โหมดที่เพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากนั้นฟีเจอร์ออปชันอุปกรณ์มาตรฐานทุกอย่างก็ยกมาจากตัว Twin Motor Performance ทั้งหมดครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Volvo EX30 Cross Country กันนะครับ ก็ ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยมันถูกอัปเกรดขึ้นมา แล้วก็ขับขี่ได้ในเส้นทาง dirt เส้นทางลุยใช่ไหมก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทดสอบเขามี station ให้ทดสอบในเส้นทางลุยเพิ่มเติมกันนะครับ แต่ตอนนี้เราก็วิ่งบนถนนปกติไปก่อนนะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของขุมพลังเนี่ยก็ยกมาจากตัวรุ่น Twin Motor Performance เลยนะครับ ก็เป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับกำลังเนี่ย 428 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 543 นิวตันเมตร เท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็มีความจุ 69 กิโลวัตต์อาวคันนี้เนี่ยชาร์จเต็มเนี่ยสามารถขับได้ไกล 490 กิโลเมตรนะครับ แต่มันจะ diff กับตัว Twin Motor Performance รุ่นปกติอยู่นิดนึงนะ รุ่นนั้นจะขับได้ไกลกว่านิดนึงนะ 520 กิโลเมตรต่อการชาร์จ คันนี้ 490 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ก็น่าจะเป็นผลพวงมาจากในเรื่องของไซส์ยางนะครับที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ ตัวรถที่ถูกยกสูงขึ้นมานะ ในเรื่องของแรงต้านอากาศแรงต่างก็จะแตกต่างกันนิดนึง แล้วก็ในส่วนของอัตราเร่ง 0 ถึง 100 นะครับ Volvo EX30 Cross Country เนี่ยสามารถทำได้ใน 3.7 วินาทีก็ diff กันนิดนึงนะ ถ้าเป็นรุ่นปกติตัวท็อปมอเตอร์คู่เนี่ย จะทำได้ใน 3.6 วินาทีก็ต่างกัน 0.1 วินะครับ แทบไม่เห็นผลเลย แล้วก็ในเรื่องของ top speed เท่ากันที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลักๆเลยจุดที่แตกต่างก็จะเป็นในเรื่องของ range ระยะทางต่างกัน 30 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ แต่ว่าข้อดีของรุ่น Cross Country เนี่ยก็คือตัวรถเนี่ย ดีดขึ้นมานะ ยกสูงขึ้นมา 19 มิลลิเมตรนะครับ ก็เป็นการ up จากตัวแชสซีเนี่ย 12 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวล้อแล้วก็ยางเนี่ยเพิ่มมาอีก 7 มิลลิเมตรนะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันสูงกว่ารุ่นมาตรฐานเนี่ย 19 มิลลิเมตรก็เอาไปขับขี่ในเส้นทางที่สมบุกสมบันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จุดที่แตกต่างแล้วก็ส่งผลถึงในเรื่องของ feeling การขับขี่เลยก็คือในเรื่องของไซส์ยางนะสองรุ่นนี้นะครับตัว Cross Country เนี่ยไซส์ยางเปลี่ยนไปนะเป็น 235/50 R19 แต่ในส่วนรุ่นมาตรฐาน Twin Motor Performance เนี่ยไซส์ยางจะเป็น 245/45 R19 เห็นไหมแก้มยางจะแตกต่างกัน แล้วก็หน้ายางเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของความนุ่มนวลเนี่ยตัว Cross Country เนี่ยจะให้ feeling การนั่งแล้วก็การขับที่มีความนุ่มนวลกว่า เพราะว่าตัวแก้มยางอ่ะมันหนากว่า ผนวกกับระบบช่วงล่างนะครับทาง Volvo เนี่ยเขาก็แจ้งมาเลยในตัว Cross Country เนี่ยมีการ ปรับจูนในส่วนของตัวชุด Coil Spring แล้วก็ตัวกันโคลงใหม่นะครับ set up ให้มันมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะ แต่ก็ยังเซตเอาไว้ให้สามารถเอาไปลุยในเส้นทาง dirt ได้นะ ก็จะประมาณนี้ถามว่า feeling การนั่งการขับได้มาสัมผัสแล้วก็ต้องบอกว่า เฮ้ย มันขับได้นุ่มนวลนั่งสบายจริงนะครับ เมื่อกี้เราวิ่งเส้นที่มีหลุมมีบ่อช่วงมีนบุรีนะครับ ขับมาก็เฮ้ยการเก็บแรงกระแทกการสั่นสะเทือนของตัวรถเนี่ยทำได้เนียนขึ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยวิ่งทางไกลๆตรงๆแบบนี้ไปแบบชิลๆเนี่ยเฮ้ยนั่งสบายเลย ถือว่าตอบโจทย์นะจริงๆ ใช้งานในเมืองก็ได้ หรือจะเอาไป แคมปิ้งเดินทางท่องเที่ยวออกทริปต่างจังหวัดอะไรต่างๆอันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวยุคใหม่ที่เน้นการผจญภัยการออกไปใช้ชีวิตนะครับทาง Volvo เขาบอกว่าคันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่รถนะครับมันคือประสบการณ์การขับขี่รูปแบบใหม่ เขาว่าอย่างนี้เลยสำหรับวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวเราเอา Volvo EX30 ในตัว Cross Country คันนี้ ไปลุยดีกว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะฝนตกด้วยแล้วก็ station ที่เขา set up เอาไว้เนี่ยที่บ่อดินผมบอกเลยว่าธรรมดาแห้งๆเนี่ย ก็ยากแล้วนะวันนี้ฝนตกทั้งวัน แล้วดูแล้วน่าจะเป็นโคลนทั้งหมดเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ตกพายุเข้านะครับดูซิว่า Volvo EX30 นะครับ ช่วงล่างอัพสูงขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้มีโหมดการขับขี่ออฟโรดอะไรเพิ่มเติมนะแล้วก็ตัวยางเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช้เป็น All Terrain ด้วยในประเทศอื่นๆที่มีขาย EX30 Cross Country เนี่ยยางติดรถเนี่ยจะเป็นแบบ All Terrain แต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า ลูกค้าชาวไทยก็เน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักออกต่างจังหวัดอาจจะน้อยแต่ว่าประเทศอื่นๆโดยเฉพาะในพวกสวีเดนอะไรเงี้ยเขามีหิมะนะครับมีการขับขี่ที่ออกไป outback เยอะกว่าเราก็เดี๋ยวไปดูกันว่ายางไม่ใช่ All Terrain ช่วงล่างยกสูงเป็น SUV น้องเล็กพลังงานไฟฟ้าเอาไปลุยบ่อดินฝนตกแบบนี้ รอดหรือเปล่าไปเดี๋ยวรอชมกันครับ อ่ะตอนนี้เราก็ถึงสถานีทดสอบแล้วนะครับที่บ่อดินเห็นไหมฝนตกนะครับดินเนี่ยเป็นโคลนไปแล้วนะครับแล้วก็นี่ สถานีทดสอบนะครับ Volvo EX30 Cross Country มี 4 สถานีนี่เขาบอกสถานีที่ 1 น้ำแค่นี้ถ้ากลัวก็อยู่บ้านนะครับก็น่าจะขับลุยน้ำกันนะเขาบอกว่าความลึกระดับน้ำเนี่ยก็ชายประตูนะครับเดี๋ยวดูดีว่าไปได้เปล่าสถานีที่ 2 เร่งเด้งไม่เกรงใจโช้คอ่ะโช้คอัพนะครับ coil spring เปลี่ยนมาใหม่บอกว่ามีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวดูซิว่าในทาง dirt นะครับเร่งเด้งไม่เกรงใจโช้คดีหรือเปล่านะครับแล้วก็สถานีที่ 3 หมุนวนจนงงเองเนี่ยก็มีโดนัท1รอบนะครับแล้วก็สถานีที่ 4 หลบเนียนๆเซียนเท่านั้นนะก็จะเป็นการขับแบบ slalom นะหักหลบแต่ว่าเป็นเส้นทางที่พื้นเนี่ยเป็นโคลนนะเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูกันอ่ะเดี๋ยวคุยกับพี่ instructor ก่อน
เดินเลยครับพี่ตามทางเลย
โอเคครับ
เดินครับ
ความเร็วเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่พี่
จริงๆนะที่เราวิ่งโอ้โหมันลื่นอ่ะตอนนี้มันลื่นเยอะ
ไป
60ก็ไหลสนุกแล้ว
มันรอบเดียวถูกไหม
รอบหนึ่งเบิ้ลได้ แต่ว่ามาวนกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งใช่ครับเชิญครับพี่เตอร์
เบิ้ลได้โอเค โอเคโอเคได้ ครับผมไป พวกเราโหมดเป็น standard นะเพื่อนๆเนี่ยใช้โหมด standard ก่อนนะผมก็คันแรกเลยนะทางเทิงก็ไม่รู้ นะเขาบอกว่ามันลื่นมากนะขับช้าๆเขาว่างี้ก็เนาะ เราก็ คิดซะว่าเป็นรถตัวเองแล้วกันอะนะครับ มันก็ขับให้มัน ระมัดระวังอะเนาะใครจะเอา รถ เท่ๆแบบนี้มันลุยให้มันเละให้มันเลอะนะก็ไม่ใช่เรื่องโอ้เป็นไง เฮ้ยแต่ช่วงล่างนุ่มนะเพื่อนๆเนี่ยเป็นทางโคลนทางอะไรนะถามว่าลื่นไหมลื่นนะเพราะว่าตัวยางอ่ะไม่ใช่ all terrain นะครับก็มีลื่นเหมือนกันต้องแต่งพวงมาลัยอยู่เหมือนกัน รู้สึกได้ว่า รถมันก็ดิบนิดนึงอ่ะธงแดงเพื่อนๆ อ๋อเป็นน้ำ อ่ะขอให้ธงแดง ไฟเขียวโอเค ไปฮะเพื่อนๆก็ใช้เป็น standard ไปอะเนาะ น้ำประมาณนี้นะครับ ระยะทางอ่ะไม่ได้ยาว แต่ความลึกอ่ะเดี๋ยวดูจากภาพเอาแล้วกันเพราะผมก็ไม่ได้ลงไปดูเนาะ ผมหย่อนๆแล้วกันนะครับ จะให้ลูดไปเลยมันก็เนาะ สงสารน้อง โอ้ มีกล้องขึ้น Detect ตรวจจับของตัวรถแรงต่างการแจ้งเตือนการร้องนะครับ อ่ะขึ้นเนิน ใน Volvo EX30 Cross Country เนี่ยก็ไม่ได้มีการใส่โหมด Off Road หรือว่าเส้นทางลุยอะไรเพิ่มเติมนะเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ใช้เป็นโหมด Standard ไหลมาเลยนะเพื่อนๆ อ่ะดูการดันขึ้นเนิน นะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่อย่างเมื่อกี้ ผมชะลอใช่ไหมแล้วก็พุชคันเร่งกลางเนินเนี่ยเฮ้ยมันก็ไม่ฟรีทิ้งว่ะเพื่อนๆ ไม่ฟรีไม่ฟรีเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ย ตัวรถเนี่ยมันน่าจะฟรีทิ้งแน่ๆเพราะว่าแรงบิดโอ้โห543 นิวตันเมตร กดปึ๊บเนี่ยคิดว่าต้องหมุนฟรีแน่ไม่ฟรีไม่ฟรีเพื่อนๆเพราะว่ามันมีระบบ พวก traction control ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวต่างๆการตัดต่อกำลังของระบบขับเคลื่อน4ล้อที่มันจะถ่ายเทกำลังเองหน้าหลังนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้เขามีพี่ instructor วิ่งมาดักเราเขาให้เราทำอะไรเอ่ยเปิดกระจกก่อนครับผม
ครับ ตรงนี้ครับจะเป็นการทดสอบอัตราเร่งนะครับ
ครับพี่
ตรงนี้ด้าน station แรกครับ อยากให้ทดสอบในส่วนของโหมดที่เป็นโหมด performance ก่อน
Performance
ใช่ครับ แล้วพอไปถึงปุ๊บพอเราผ่านจุดที่เป็นสีเหลืองให้เราลองเบรกครับ
เบรก
หาเบรกเสร็จแล้วจุดต่อไปครับมันก็จะมีจุดสตาร์ทต่อไป
Performance ก่อนแล้วเดี๋ยวไปจอดตรงนู้นแล้วก็เปลี่ยนเป็น Rain Mode ว่ามัน diff มันต่างกันขนาดไหนในเรื่องของความรู้สึกการขับขี่อ่ะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับฮึบโอ้โหเป็นไงโอ้โหโอ้โหเป็นไง Performance ทางดิน พี่เขาช็อกแล้วกูขับงี้ ตืดเป็นไงอ่ะเปลี่ยนเป็นเลน เฮ้ยเมื่อกี้บอกไม่ฟรีทิ้ง แก้ข่าวเลยเพื่อนๆ เอาเรื่อง อันนี้แบบนุ่ม อันนี้แบบนุ่มถ้าคุณ อันนี้ผม แนะนำให้เลย ถ้าคุณขับในทางดินอย่างเงี้ยลื่นๆ หนังหมู นะ เปียกๆ ถลายๆอ่ะ คุณใช้โหมด rain เลย นะครับ การตัดต่อกำลังแล้วก็ ความ sensitive ของตัวคันเร่งเนี่ย ต่างกันชัดเจน เมื่อกี้ผมก็ กระทืบคันเร่งออกมานะ แต่ก็ไม่ได้พุ่งเหมือนโหมด performance อ่ะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมใช้เป็นโหมด rain ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามีในเรื่องของการ slalom ด้วย นะครับ เดี๋ยว เราจะเป็นคันแรกที่ รถเลอะนะเพื่อนๆนะ เราไม่อยากเลอะ นี่เป็นไง นี่เป็นไง ฮึบ โอ้โห ไม่สายเว้ยชุบชุบเฮ้ยช่วงล่างดีนะเพื่อนๆ ช่วงล่างดี โคลนเป็นน้ำน้ำทั้งทาง ถามว่ามีลื่นๆสายๆบ้างไหม ก็มีนะเพื่อนๆ แต่ว่าการซับแรงกระแทกนะครับ ระบบช่วงล่างการบั๊มอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนๆเห็นเนี่ย เห็นนะ พวงมาลัยแทบไม่เต้นเลย แล้วก็การนั่งขับของผมอะไรเงี้ย เฮ้ยมันไปได้แบบนุ่มๆ สบายๆเลยเพื่อนๆนะแต่เนี้ยผมก็ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะ ตัวความเร็วก็ขึ้นอยู่เนี่ยนะ40 นะครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ทางอะเนาะ ครับผม
ครับตรงนี้ก็ ถ้าสมมติรอบแรกอยากจะลองในเรื่องของตัวที่มันเป็นเหมือนทำงานเป็นสองก่อนเนอะพี่ก็ใช้ในตัวเลนส์หรือว่าตัว standard ก็ได้ครับแต่ถ้าอยากได้
ถ้าตัว rain กับตัว standard คือมันจะปรับเป็น2ล้อก่อนเหรอพี่
ใช่ใช่ตอนแบบเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นสองก่อนแต่พอสมมติถ้ารถมีการสลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะกลายเป็นสี่ให้เลยแต่ใช่แต่ถ้าสมมติพี่อยากลองเป็น
อ่า อัตโนมัติ
performance ตั้งแต่แรกเลยก็ได้ครับจะได้ดูการของรถเงี้ยได้เลยเพราะว่าเราจะมีตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม
โอเค
วงสองรอบนะแล้วก็พี่จะออกฝั่งนู้นจะไปเจอที่เป็น
อือฮึ
slalom
อือฮึ
เหมือนเมื่อกี้
อือฮึ
แต่ตรงเนี้ยพื้นผิวจะค่อนข้างที่จะลื่นกว่า
อือฮึ
พอ slalom เสร็จปุ๊บจะเจอเป็น change เล็กๆครับ
อือฮึ
ให้ได้ดู feeling นิดๆหน่อยๆ
ครับ
ได้ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวลองปรับระบบแล้วถ้าพร้อมก็เชิญได้เลยนะครับ
โอเค อ่ะเพื่อนๆ
ปิดกระจกได้เลยนะครับ
ผมใช้ rain ก่อนนะ เขาบอกว่าโหมด rain เนี่ย มันจะเป็นการขับเคลื่อนแบบ2ล้อไปก่อนนะครับ อ่ะ รอบแรกเดี๋ยวหมุนด้วย2ล้อ ดูว่าหมุนไหมนะอ่ะ นี่ไง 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 หมุนไปดิ หมุนไปดิ สาดไปลูก สาดเข้าไป เออ สนุกว่ะ นี่เพื่อนๆ หักสุดไปแล้วอ่ะ เฮ้ย แต่ตัวรถมันก็ดึง นี่2ล้อนะเพื่อนๆ ขับในทางโคลนทางดินนะ เฮ้ย สนุกว่ะ เมื่อกี้ฝึกดิฟมา เขาดักเราอีกแล้ว
ตรงนี้ก็เช่นกันครับพี่จะค่อนข้างลื่น
ครับ อ่าฮะ
จะเน้นว่าให้ใช้เป็น performance เพราะว่าจะได้ตัวขับสี่แล้วก็
โอเค
จะได้ช่วยในเรื่องการ ทรงตัวแล้วก็การบังคับให้ตัวให้อยู่ในเลน อาจจะเป็น slalom แล้วก็ปิดท้ายด้วย
ได้ครับ
lane change เลยมันจะยากนิดนึง
โอเค ได้ครับ
โอเคเชิญเลยครับใช้ความเร็วได้พอประมาณครับ
ใช้ความเร็วพอประมาณลื่นนิดนึง ซ้ายขวาซ้ายตามหัวกลวยนะครับ แล้วก็ lane change ไป กูฟังใครที่ไหน ไปแล้วเพื่อนๆ ลื่นนิดนึง โอ้โห ลื่นนิดนึง โอ้โห เขาไม่อยู่จริงคนคนนี้ นี่ไปแล้ว lane change เพื่อนๆ เอากลวยไว้ฟึบฟึบโอ้โหเป็นไง เสร็จแล้วเพื่อนๆ แล้วก็ต่อไปเราก็มาล้างรถล้างล้อ ก็จะประมาณนี้นะมาลุยให้ได้ดูแบบพอหอมปากหอมคอนะครับ แต่ต้องบอกว่าในส่วนของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ การทรงตัวอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่ยกสูงขึ้นมาเนี่ย เมื่อกี้เราได้ลุยในเส้นทาง dirt ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันก็ไปได้นะ เพราะว่าใน Volvo EX30 ตัว Cross Country เองเนี่ยด้วย จุดประสงค์แล้วกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็ต้องการลูกค้าที่ต้องการรถที่เอาไปประจนภัยนะครับ เดินทางท่องเที่ยวในช่วงแบบวันหยุดอยู่แล้ว แล้วก็เป็นรถที่ขายในยุโรปนะครับ ซึ่งบ้านเมืองเขาเนี่ยเส้นทางที่เป็นแบบ outback เส้นทางแบบอย่างเงี้ยธรรมชาติแรงต่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันนะครับ แต่ว่าในส่วนของสเปคไทยนะก็อย่างที่บอกไปว่าตัวยางเนี่ยของเราไม่ใช่ all terrain แต่ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย ขนาดไม่ใช่ all terrain เป็น high terrain ผมก็ลุยยับนะครับ ใส่โหมด performance นะสไลด์ไปเลย ตัวรถก็เอาอยู่นะครับ การเก็บอาการ การซับแรงกระแทกนะครับ การควบคุมรถ จะเห็นได้ว่าผมแทบไม่ได้แก้อาการอะไรเลย เพราะว่าผมก็ขับใช้ความเร็วระดับหนึ่งนะ ถือว่าโอเคนะ ผมก็ไม่ได้เหวอไม่ได้อะไร ถือว่าใช้ได้ครับ และนี่คือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดของ Volvo EX30 Cross Country นะครับ ก็อย่างที่คุณเห็นสภาพเลยนะ ก็เอาไปลุยมาขนาดล้างมาแล้วนะครับ ก็ยังเลอะขนาดนี้ แต่ต้องบอกว่าก็เป็นรถ SUV พลังงานไฟฟ้าที่พอจะลุยได้หอมปากหอมคอนะ อาจจะไม่ได้เอาไปลุยแบบหนักๆ เพราะว่ามันไม่ได้มีในเรื่องของโหมดออฟโรดมาให้นะครับ ยางที่ติดรถมาก็ไม่ใช่ยางแบบ all terrain ในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาให้ยาง all terrain มานะ แต่เนี้ยก็เน้นขับในเมืองหล่อๆ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ออกไปเที่ยว chill out ต่างจังหวัดกับครอบครัว หรือว่าคนที่คุณรักอะไรแบบเนี้ยเหมาะเลยนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมชอบในรุ่น Cross Country มากกว่า เพราะว่าการตกแต่งอะไรต่างๆมันดูเร้าใจดุดันมากกว่า แล้วก็ช่วงล่างนะครับที่ยกสูงขึ้นมาเนี่ยมันเหมาะกับสภาพถนนนะครับ สภาพอากาศนะฝนตกน้ำท่วมต่างๆ ประเทศไทยเหมาะกับการใช้รถ SUV ที่ใต้ท้องสูงแบบ Volvo EX30 Cross Country คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวก็ย้ำกันอีกทีนะครับ 1,890,000 บาทเท่านั้นเนาะก็เป็นเจ้าของ Volvo EX30 Cross Country คันนี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการตัดสินใจดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ